ากได้รถและอยากได้โปรโมชั่นดีๆ ต้องมาที่นี่สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นเท่านั้น ซื้อ 1 นะคะ แถมฟรีถึง 10 รายการ แถมอะไรกันบ้าง ไปฟังกันเลย อย่างที่ 1 นะคะ ฟรีเงินช่วยดาวน์สูงสุดถึง 60,000 บาท ลูกค้านะคะ ที่ยังไม่มีเงินดาวน์รถนะคะ เราออกให้ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะ SUV ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ฟรีเงินช่วยดาวน์สูงสุดถึง 60,000 บาทค่ะ 2. บริษัทจ่ายค่างวดนะคะ ให้ลูกค้าขับฟรีตลอดปี ลูกค้าจะได้เริ่มจ่ายค่างวดอีกทีก็คือมกราปีหน้าค่ะ 3. ฟรีดอกเบี้ย 0%นาน 4 เดือน ลูกค้านะคะไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเลย 4 เดือน 4. จะเป็นฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ทุกธนาคาร 5. ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ และภาษีพรบ ในกรณีที่ภาษีพรบใกล้หมดอายุนะคะ เรานะคะจะ ต่ออายุให้ลูกค้าฟรีนะคะ 6 นะคะจะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและของเหลว 7 W Smart ดูแลในกรณีฉุกเฉินฟรีตลอด 24 ชั่วโมง ลูกค้าขับรถไปน้ำมันหมดกลางทาง แบตเตอรี่หมด ลืมกุญแจไว้ในรถยางแตกเรามีเจ้าหน้าที่ดูแลให้ลูกค้าถึงที่ฟรี 24 ชั่วโมง 8. Warranty เครื่องและเกียร์ฟรีสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโล 9 นะคะจะเป็น Premium Warranty ดูแลทุกระบบในกรณีที่รถไม่เกิน 10 ปี 1 เดือนเต็มเลยนะคะ 10 ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ลูกค้าไปขับฟรีกันยาวๆเลยนะคะ ของแถมเยอะขนาดนี้นะคะ มีที่นี่ที่เดียวสามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่สนใจให้ติดต่อมาที่เบอร์ 0942581676 แอนสามเหลี่ยมออโต้อย่าลืมนะคะ เลือกคุณภาพ เลือกความคุ้มค่า เลือกสามเหลี่ยมออโต้แล้วเจอกันค่ะ